พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมและสรรเสริญคุณของพระรัตนตรยัยด้วยการสวดมนต์ธรรมวัดเยน็นโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ โยโสภะคะวะอรหังสมาสัมพุทโธโยโสภควอรหังสมาสัมพุทโธสาวะคตเยนะภะคะวะตาธมโม สุปฏิปันโนยะสะภะคะวะโตสาวกสังโฆตัมมายังภะคะวันตังสะทัมมังสะสังขังอิเมนิยสกาเรหิยาธาราหังอารอบิเตหอภิปูชยามะ sādhu no bhante bhagavā sucirappa rinibbūddho pi paccimā janatānukampa manasā sa. ime sakāre dukkata bannākara pu te อัมหากังที่คารังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระขาวะโอตังภะคะวันตังอะพิวาเทมิสาวะคตโตภะคะวะตาธัมโม นมังนามะสามีสุปาติปันโนภาควาโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันธานิมยังตามาควันตังวาจายาภิคายตุงปุพาภัยขันมการันเจวะ พุทธานุสตินยัญจะกรโหอมะ Giti sato abhukhato Giti pisok akawa Arahang sama sambuto Vitca jarana sampano ทาเทวมนุษยานังพุทธโอภควาติอันมยยังพุทธาพิกิติกรโอมะเซพุทธวารหันตวารตาที่คุณาพิยุตโต ญาณกรุณาหิสัมมาทัโตโอเทศโยสุชะตังกมมังวาสุโรวันธามังตมารังศิรสาชิเนนทัง อุทโยสัพพปานินงสารังเคมมุตตะมังปัธมรลุสติธานังวันธามิตังสิเรนะหังพุทัสสหาสมิทาโซวะอุทโธเมสามิกิสโร พุทธทุกขสัคขตาจาวิตาตาจาหิตาสเมพุทธะสังนิญเทมิสริรันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจาริสามิพุทธะเซวะสุโพธิตัง 나지메사라낭 안양 푸토메사라낭 와랑 에테나사자왓 체나왓 타이양 사투사사니 푸탕메완타마네나양 분양 바수탕 이타. สัพเพปิอันตรายามิมหาสุงตสัตเตชะสากาเยนวะใจายวะเจตสาวาพุทเธกุกมังปะกตังไมยายังพุทโปติคันหาตุอจิยันตังการันตเรสังวริตุงวะพุทเธ อนามัย <IS TS> ังธรรมโนุสติในยังกะโรอามัดเซสวาคาโตภาควาตาทัมโมสันทิิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปานายโกปจตังเวทิตาโพวินยูอิติอนามยังธรรมะพิคิติงกะรหอามัสเสสวาคาตาตาทิคุณโยคะวะเสนัสายโย โยมคัปะกปะริยติวิโมคเพโทอโมกุโลกปตนาตถะทาริทารีวันธาหังตัมหารังวรธรรมเมตัง ธรรมวโยสัพะปานีนังสารังเขมาโมตตังตุติยานุสติธานังวันธามิตังสิเรนะหังธรรมะสหัสมิาโสวะธรรมโมเมสามิกิสร ธัมโมทุกขสถาตาจวิตาตาจหิตัสสะเมธัมมัสสะหันนิยาเตมิสริรันติชีวิตันจิทัง นาทิเมสระนังอันยังธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนวัตไยยังสัตุสัสนธรรมังเมวันธมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทั Sapeti antarayami Mahesunga satechasang Kaya nawaja yaje tasawa Thame kukamang pada tang mayayang Hammo patikan hatu aciyan tang Kalantalesang watung watame. อนามัยังสังขานุสติในยังกะโรอามัดเจสุปัติปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปัติปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกัสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญชลิกะระนิโยอนุตตรังปุญัคเขตังโลกัสสานติ อนามัยังสังฆาพิกิเตงกัโรมะเสสัตถธมรมโชสุปฏิปฏิคุณาที่ยุตโตโยธาพิโทอริยปุคาสังฆเศทโท สีลาทิตตมะปวารสยกายตโตวันธามหังตมริยานะคะนังสุสุทังสังโอยสัพพานิลังสารังเขมมุตตมัง อาติยานุสติธานังวันทามิตังสิเรนะหังสังคสหสมิทาโซวะสังโฆเมสามิกิสโรสังโฆทุกสสคาตาจวิทาตาจอิตาสเม สังขสังนิยเทมิสริราชีวิตันจิตังวันทันโตหังจริสามิสังคสุปฏิปันนตังนาทิเมสารังอันยังสังโฆเมสารังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตไทยังสัตตุสัสเนสังทางเมวันทามาเนนะยังปุญญังปัสุตังอิทัสัพเพปิอันตารายาเมมาเฮสุงตาสตชาสัง กายณวาจายะวเจตสาวาสังเคขุกะมังปะกะตังไมยายังสังโคปฏิทันหาตุอาจยันตังกาลันตะเรสังวาริตุงวะสังเคอณมยังอติตาปะเจวณะนาทังพนามเมเซ Aja Maya apa Jwe kita wayang jiwarang paraiputang Tangyawatewasita sapatika tangya DANG sama kasawata, tapasiring sa pasampa sa arang, yawa, ya tewa hiriko pina pati chata na tang, apa pariputo. सोने अथवाय नमथाय न मननाय न विभोसनाय यावथेव इम सकाय सति क्रियायापनाय विहिंसुपरतिया ब्रह्मचर्यानुकहाय Ikti puranan jawetanang, patihang kami jawetanang, naupadhe sami. Nyatra jame pawisati anawat, syataja Aja Maya Aja We Kita Wajang Sena senang Pariputa Tangyawati Wasita Sapati Kataya Unhasa Patikataya. ดังสมกษัตตาตปสิริงสัพสัมพัสสานังปฏิคาตายะยาวาเทวะอุตุปริสัยวิโนทนงปฏิสัลลานารามัทังอาจามยะอปัจเวคิตวายโยคิลานปัจยะ เทัชาปริคาโรปริพุตโตสยาวะเทวะอุปันนานังววยาภาิกานังเวทนานังปฏิคาตายาอะภัยาปชาปรมตาญาตี

Surya jan timara cha kunawanta narapija pramara jajintar jlokapala jatewata yakmonita manusajamacita amerika bicha さてさたすきほんとぼんやにばかたにめい。そかんちゃてヴィタンテントきぱんぱぺたおまたん。りみなぼんやかんめなりみなおてせなちゃ。 ขิปปังสุระเพเจวะตันหุปาทานเชธนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวนิพพานโตมมังนัสสันตุสัพพทาเยวายัตถาชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสัลเลโควิริยมินามาราภันตุโนกาสังกาตุจาวิริเยสุเมอุทโททิปวโรนาโทธรรมโมนาโทวรุตโม ราโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเอโสตมานุภาวินามารกาสังละพันตุมาอันมยางอภินหาปจวเคนาปาทางพนามะเส ชาราธร,รมโมนิชาระอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดายังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้อายาทิธรรมโมนีพยาทิอนาติโตเรามีความเจ็บเป็นธรรมดายังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มาราณาธรรมโมหิมารังอน,านาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดายัางไม่ร่วงผลความตายไปได้สัพเทหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะต้องพัดภากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิน้น กรรมสะโกมีกรรมทายาทเรามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมกรรมโยนิกรรมพันธุมีกรรมเป็นกรรมเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุกรรมปฏิสารโนมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมังกริสามิเราทำกรรมใดไว้กาลย,ยานาังวาปาปังวาดีหรือชั่วก็ตามกัสทายาโทภวิสามิเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นบนรรพชิตควรพิจารณาเนืงเองๆว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหรสถหัแล้วอาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า อาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้บรพชิตควรพิจารณาหนึ่งเนื่องว่าตัวของเราเองกี่เตียนตัวเราเองโดยสีลได้หรือไม่บรพชิตควรพิจารณาหนึ่งเนื่องว่า ผู้รู้ใครครวรแล้วตีเตียเราโดยศีลได้หรือไม่บรนปะชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของชอบใจทั้งนั้นบรรปะชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตัวเราทำดีจากได้ดีทำชั่วจากได้ชั่ว บันปะชิตควรพิจารณาหนึ่งเนืองว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปปัจนี้เราทำอะไรอยู่บันปะชิตควรพิจารณาหนึ่งเนืองว่าเรายินดีในที่สงบหรือไม่บันปะชิตควรพิจารณาหนึ่งเนืองว่าคุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เกิ้เกินในเวลาเพื่อนบรรณชิตถามในการภายหลัง